ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ถ้าไม่ดูแลโซ่ ระวังโซ่จะเป็นแบบนี้ ใช่แล้วครับ สนิม แล้ววันนี้ก็มีลูกค้านำ Yamaha MT-07 นะครับเข้ามาเปลี่ยนโซ่พร้อมสเตอร์หน้าหลังครบชุด ซึ่งสเตอร์เนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นของจอมไทยนะครับผมตามมาด้วยโซ่เป็นของ RK เป็นรุ่น 525 KRO นะครับ ตัวนี้จะเป็น O-ring ใครที่มีปัญหาโซ่มีเสียงดังผิดปกติ หรือว่าเข้าเกียร์ติดขัด RK รุ่นนี้บอกเลยว่าเอาอยู่ แถมอายุการใช้งานในยาวนานอีกด้วย และราคาเนี่ยไม่สูงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโซ่ที่ผลิตออกมาเพื่อรองรับบิ๊กไบค์โดยเฉพาะนะครับ เหมาะกับรถ 650 cc ถึง 800 cc เป็นต้นครับ เรามาพูดถึงราคากันสักหน่อย สเตอร์หน้าของ RK นะครับ มีราคาอยู่ที่ 600 บาท สเตอร์หลังมีราคาอยู่ที่ 1,100 บาท และโซ่ของ RK ครับผมมีราคาอยู่ที่ 2,140 บาท เบ็ดเสร็จเซตนี้นะครับผมมีราคาอยู่ที่ 4,340 บาท รวมค่าบริการครับผม และอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้โซ่ของคุณเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นเนี่ยคือหมั่นทำความสะอาดล้างโซ่นะครับ ซึ่งควรล้างทุกๆ 1,000 กิโล เพียงเท่านี้โซ่ของคุณก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าชาวบ้านเขาแล้วครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาโซ่หรือว่าสเตอร์หน้าหลังราคาดีๆเนี่ยคุณภาพโดนๆ Motofiix ยินดีให้บริการครับผม และตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย 34 และซอยสุขุมวิท 71 หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ